บรรณารักษ์พาเรียนรู้ท่องเที่ยวในจังหวัดศรีสะเกษ อำเภอศิลาลาดเดิมตั้งอยู่อำเภอราศีสไลย ซึ่งต่อมาได้แยกจากอำเภอราศีสไลยมาเป็นอำเภอที่ 22 ของจังหวัดศรีสะเกษ ประเพณีชนลาวเผ่าเยอ เป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวศิลาลาด ในพิธีเปิดจะมีขบวนนางรำจากน้องๆนักเรียนมัธยมในอำเภอศิลาลาด บริเวณภายในงานมีการจัดบูธต่างๆของหน่วยงาน ยังมีการจัดบูธโชว์ภูมิปัญญาชาวบ้านในสมัยก่อนให้ประชาชนทั่วไปได้รับชม ซึ่งประเพณีชนลาวเผ่าเยอมีการจัดขึ้นภายในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกๆปี สถานที่จัดตั้งอยู่บริเวณริมลำน้ำเสียว ตำบลกุง อำเภอศิลาลาดยังมีสถานที่ปฏิบัติธรรมขนาดใหญ่ ซึ่งสามารถรองรับพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวที่สนใจจะปฏิบัติธรรมได้เป็นจำนวนมาก และในบางเดือนจะมีการจัดงานปริวาสกรรม มีการบรรยายพระธรรมเทศนา โดยท่านพระอาจารย์จรัญ อนังคโน ซึ่งตั้งอยู่ในสถานที่วัดป่าอุทยานธรรมดงยาง ตำบลคีกิ้ง แวะเก็บดอกบัวเที่ยวชมธรรมชาติที่หนองบัวดง เป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองบัวดง ซึ่งพอเริ่มเข้าเดือนพฤศจิกายน ก็จะมีการจัดแข่งขันประเพณีแข่งเรือหาปลา เป็นกิจกรรมการมีส่วนร่วมภายในของตำบลหนองบัวดง และมีประชาชนตำบลใกล้เคียงเข้าร่วมชมเป็นจำนวนมาก ซึ่งสถานที่จัดกิจกรรมอยู่บริเวณหน้าอบต.หนองบัวดง ในห้วงเดือนธันวาคม ขอเชิญชวนชมงานประเพณีสักการะพระใหญ่ ไหว้ศาลหลักเมือง รุ่งเรืองศิลาลาด มีการบวงสรวงรำโชว์บริเวณหน้าศาลหลักเมือง ภายในงานมีการจัดกิจกรรม การแสดง การแข่งขันต่างๆมากมาย อาทิเช่น การร้องเพลง การวิ่ง การแข่งเปตอง ผู้เข้าร่วมแข่งขันสามารถสมัครได้ทั้งประชาชนในพื้นที่และประชาชนนอกพื้นที่ ทั้งนี้ยังมีการจัดการแสดงในยามค่ำคืน และมีมหกรรมคอนเสิร์ตให้รับชมอีกด้วย ซึ่งสถานที่จัดงานบริเวณลานหน้าอำเภอ สถานที่ธรรมชาติที่เหมาะแก่การถ่ายรูปพักผ่อนหย่อนใจ อีกสถานที่หนึ่งก็คืออ่างเก็บน้ำพัฒนาชนบท หรือที่ชาวบ้านชอบเรียกกันว่าห้วยกากวาก ตำบลคีกิ้ง ในสถานที่นี้จะมีรูปปั้นสัตว์นานาชนิด มีพืชไม้นานาพันธุ์ เป็นธรรมชาติอันร่มรื่นเหมาะแก่การพักผ่อนมากๆค่ะ ซึ่งในบางเดือนจะมีการจัดกิจกรรม แต่งชุดไทยใส่บาตรข้าวเหนียว และในห้วงเดือนธันวาคม จะมีการแข่งขันประเพณีเรือหาปลา อำเภอศิลาลาดยังมีสถานที่น่าสนใจอีกมากมาย อย่าลืมแวะมาเที่ยวศิลาลาดบ้านเฮากันนะคะ